วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับกองพันลาดตระเวนทะเลทรายของกองทัพอิสราเอล ที่หลายคนเรียกกันว่ากองพันเบดูอิน ชื่อทางการของหน่วยนี้คือ กองพันลาดตระเวนทะเลทราย หรือที่รู้จักกันว่าหน่วย 585 กองพันนี้ถูกก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1980 อยู่ใต้การบังคับบัญชาของกองบัญชาการภาคใต้ โดยตรงสังกัดกองพลเกเฟนและกองพลไฟเออร์ฟ็อกซ์ หน้าที่หลักคือการลาดตระเวนแนวชายแดน โดยเฉพาะแนวชายแดนติดกับฉนวนกาซา เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าออก และเสริมความมั่นคงให้กับรัฐอิสราเอล สิ่งที่ทำให้หน่วยนี้พิเศษ คือทหารส่วนใหญ่เป็นชาวเบดูอิน ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยเชื้อสายอาหรับ และนับถือศาสนาอิสลาม แต่ก็ไม่ใช่เพียงชาวมุสลิมเท่านั้น ยังมีอาสาสมัครจากกลุ่มคริสเตียนอาหรับ และชนกลุ่มน้อยอื่น ๆ ที่สมัครใจเข้าร่วมด้วย ที่สำคัญที่สุด การเข้าร่วมหน่วยนี้ไม่ใช่การเกณฑ์แบบบังคับ แต่เป็นการสมัครใจทั้งหมด หลายคนเลือกเข้ามาเพื่อสร้างอนาคตใหม่ ทั้งโอกาสด้านการศึกษา การเรียนภาษา การพัฒนาทักษะอาชีพ รวมถึงความภาคภูมิใจในฐานะพลเมืองของประเทศ ภารกิจประจำคือการลาดตระเวนชายแดน ต่อต้านการก่อการร้าย และสนับสนุนการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยง สิ่งที่ทำให้หน่วยนี้โดดเด่นที่สุด คือทักษะการแกะรอยในทะเลทราย ชาวเบดูอินมีความชำนาญเป็นพิเศษ สามารถสังเกตร่องรอยที่คนทั่วไปมองไม่เห็น และติดตามได้อย่างแม่นยำ แต่เส้นทางนี้ไม่ได้ง่ายเลย หลายคนต้องเผชิญแรงกดดันจากครอบครัว บางครอบครัวไม่ยอมรับ เพราะมองว่าเป็นการอยู่คนละฝั่งกับชุมชนอาหรับ นี่คือความขัดแย้งภายในจิตใจ ทั้งในฐานะมุสลิม และในฐานะพลเมืองอิสราเอล แม้จะมีแรงกดดันเช่นนี้ แต่ทหารจำนวนมากก็ยืนยันว่าสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้ขัดต่อหลักศาสนา ตรงกันข้าม พวกเขามองว่าการปกป้องชีวิตผู้บริสุทธิ์ คือการทำในสิ่งที่ถูกต้อง และการสังหารพลเรือน ไม่ใช่สิ่งที่ศาสนาอิสลามสอนให้ทำ นอกจากการฝึกทางทหาร หน่วยนี้ยังมอบโอกาสในการเรียนภาษาเฮบรู การศึกษาเสริม และการพัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตหลังปลดประจำการ สำหรับหลายคน การเข้ากองพันนี้คือสะพานเชื่อมสู่โอกาสใหม่ในสังคม แต่ก็ยังมีปัญหาที่ไม่อาจมองข้าม เช่น ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม หมู่บ้านเบดูอินหลายแห่งยังไม่ได้รับการรับรองโดยรัฐ ทำให้ขาดโครงสร้างพื้นฐาน และโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาและบริการขั้นพื้นฐาน สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนยังรู้สึกว่า แม้จะรับใช้กองทัพแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับความเท่าเทียมเหมือนคนกลุ่มอื่น ดังนั้น เมื่อเราพูดถึงกองพัน 585 มันไม่ใช่แค่เรื่องการทหาร แต่มันคือเรื่องของอัตลักษณ์ เรื่องของการตัดสินใจส่วนบุคคล และการพยายามหาที่ทางของตัวเอง ท้ายที่สุด กองพันลาดตระเวนทะเลทราย คือภาพสะท้อนของความซับซ้อนในสังคมอิสราเอล นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องศาสนา ไม่ใช่เพียงเรื่องการเมือง แต่มันคือเรื่องของมนุษย์ที่พยายามหาความหมาย และหาที่อยู่ของตนเอง และนี่คืออีกด้านหนึ่งของความจริง ของหน่วยที่หลายคนเรียกว่ากองพันมุสลิม ซึ่งยังคงทำหน้าที่ปกป้องแนวชายแดน ท่ามกลางดินแดนที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และความหวัง